ดวงชาวราศีพิจิกในเดือนกันยายนปี 2567 จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับเดือนกันยายนนี้นะครับมีเรื่องราวพิเศษจะมาบอกนะครับคุณเต้พลังใจได้ไปสุ่มไพ่นะครับกับเพจ Stray Cat Tarot นะครับนี่เลยขาวๆนี้แต่บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับภายในไพ่น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำนายกันในเดือนกันยายนนี้ไพ่นี้นะครับก็มีชื่อว่า อารีทาโร่เด็กนะครับในเรื่องไพ่ก็มีแต่ความสวยงามขนาดกล่องยังสวยงามเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลการทำนายดีกว่าว่าเดือนนี้จะเป็นอย่างไรและที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่ติดตามดูคลิปพลังใจดูดวงเดือนนี้นะครับก็จะมีกิจกรรมรับดูดวงฟรี3คำถามมูลค่า199 บาทจำนวน5รางวัลนะครับเพียงแค่คอมเมนต์เลยนะครับว่าเหตุผลที่ทำไมผมเนี่ยจะต้องดูดวงฟรีให้กับคุณนะครับคำตอบใครโดนใจก็รับไปเลยดูดวงฟรีจะประกาศผลนะครับวันที่30กันยายนนี้ทางเพจ Facebook พลังใจดูดวงนะครับ ราศีพิจิกในเดือนกันยายนนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาดูในเรื่องของ สภาวะพลังใจนะครับตำแหน่งแรก ตัวตนจุดเด่นนะครับเป็นไพ่อะไรดูซิไพ่ขึ้นเป็น The Star นะครับ พลังงานของความหวังนะแรงบันดาลใจพลังใจนะครับความศรัทธาความสดใสนะแล้วก็จิตใจที่มีพลังใจนะครับจิตใจฟื้นฟูจากกับในเรื่องสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็นับว่าก็เป็นพลังงานที่ดีนะในเรื่องของตัวตนของคุณในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะรู้สึกอย่างไรก็ตามก็เมื่อมีแรงบันดาลใจเนี่ยทุกอย่างมันก็ย่อมสำเร็จนะดังสิ่งที่คุณคิดหรือว่าจะทำอะไรก็ตามทำไปตามพลังใจที่ทำพลังใจที่คุณคิดนะให้มันเกิดความสำเร็จมันก็สำเร็จได้ด้วยจิตด้วยใจนะครับเอามาดูซิในเรื่องตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่ง ข้อเสียนะครับข้อเสียตัวเอง ไพ่ขึ้นเป็นThe Hangman นะครับพลังงานของการที่อึดอัดนะครับแล้วก็ระวังที่มันจะแบบ หมดในเรื่องของพลังงานนะแล้วก็ บางอย่างที่มันต้องใช้สติเพื่อจะขจัดปัญหานะครับนั้นบางเรื่องของปัญหาบางครั้งมันเกิดจากการละเลยนะไปก็นะมัวแต่นอนเนี่ยมันมีอะไรพันแข้งพันขาร่วงมาเลยนะมันเป็นเรื่องของการที่ระวังในเรื่องของการกระทำหลายๆสิ่งหลายอย่างบางทีแรงบันดาลใจที่เป็นพลังงานที่มัน ดูเหมือนจะทำให้คุณเองเนี่ย หลงลืมนะครับหลงลืมการกระทำที่บางสิ่งบางอย่างมัน หลงลืมดูสิ่งนี้หลงลืมดูสิ่งนั้นนะครับมีโอกาสผิดพลาดด้วยความหลงลืมความเผลอเรอของตัวคุณเองนะครับนั้นมันเป็นสิ่งที่สามารถแก้ได้ในเรื่องของข้อเสียนะไม่ใช่ถึงขั้นที่จะไม่ สามารถแก้ไขไม่ได้ขนาดนั้นนะครับขึ้นอยู่กับการตั้งสติขึ้นอยู่กับการรอบคอบนะครับดูซิว่าคนรอบข้างเป็นอย่างไร คนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็น6ถ้วยนะครับ6ถ้วยไพ่ขึ้นในเรื่องของคนที่มาช่วยเหลือนะเป็นเพื่อนเก่านะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลนะครับให้เกิดความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณปรารถนาความดีตัวคุณที่คุณทำนี่แหละก็จะส่งผลนะครับให้เกิดความสำเร็จและสิ่งเหล่านั้นก็จะทำให้ในเรื่องต่างๆที่คุณอยากจะให้ใครมาช่วยเหลือก็ย่อมเป็นดังที่คุณคิดได้เลยนะครับ ตำแหน่งต่อมาอุปสรรคปัญหานะครับให้เป็น Judgment นะครับในเรื่องของการหลีกหนีความเป็นจริงนะบางทีบางสิ่งบางอย่าง การยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เป็นหรือความผิดพลาดของตัวคุณเองในอดีตเนี่ยต้องยอมรับแล้วก็ทำแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้ยิ่งคุณหนีมันยิ่งใกล้อะยิ่งหนียิ่งใกล้ยิ่งหนียิ่งเข้ามาหานะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้มันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องยอมรับถึงความเป็นจริงนะครับยอมรับกับสิ่งที่เป็นแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่มันเกิดขึ้นดีที่สุดเลยนะครับอย่าหลีกหนีปัญหาเพราะว่ายิ่งหนีปัญหาเนี่ยปัญหามันยิ่งเพิ่มพูนนะต้องแก้ไข ปัญหาที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วก็แก้ไขปัญหาในปัจจุบันให้เรียบร้อยจะดีกว่านะครับตำแหน่งต่อมาวาสนานะครับให้ขึ้นเป็น3เหรียญนะครับพลังงาน3เหรียญเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการร่วมแรงร่วมใจเนาะพลังงานของการที่ทำอะไรแล้วมันเกิดความสำเร็จแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เวลาอธิษฐานในห้องช่วงนี้เทพเทวารับฟังนะครับรับฟังพรที่คุณขอพรที่คุณอยากจะให้บังเกิดขึ้นในห้องช่วงนี้ก็มูก็อาจจะมีพลังงานที่ดีเพราะไพ่ขึ้นตัวตนคุณเป็น The Star เลยนะมีพลังงานของสิ่งที่เหนือธรรมชาติมีเซนส์มีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณในห้องช่วงนี้นั้นสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจดีแล้วก็เพียงแค่ต้อง มีการวางแผนที่ดีแล้วก็สิ่งที่คุณปรารถนาก็ย่อมสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูด้านต่างๆดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรเริ่มที่ความรักคนโสดนะครับเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูในเรื่องของการที่เสริมเสน่ห์อย่างไรให้ดึงดูดในเรื่องของความรักให้สำเร็จและมีเข้ามามากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการดูในเรื่องของความคิดนะครับจิตใจความภาวะพะวงนะความกังวลใจกับในเรื่องของความรักกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเป็นในเรื่องของทางความคิดทางด้านจิตใจนะบางทีมันเป็นความคิดลบเกินไปเนี่ยไอ้ความคิดลบเหล่านี้มันลบเสน่ห์ตัวเองนะครับทำให้เวลากระทำกับใครหรือไปพบเจอใครพูดคุยกับใครเนี่ยมันทำให้คุณคิดลบกับเขาไปก่อนนั้นช่วงเนี้ยนะครับคิดบวกเอาไว้นะคิดดีด้านดีๆบ้างกับบุคคลนะกับคนที่เข้ามากับคนรอบข้างจะทำให้ในเรื่องของเสน่ห์ที่เวลาคุยกับใครแล้วเนี่ยเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะครับรู้สึกคุณมีพลังบวกเยอะพลังมุมมองที่ดีให้กับผู้คนรอบข้างและมันจะเป็นเสน่ห์ที่จะดึงดูดความรักเข้าหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของคนโสดสนิทนะครับเป็นอย่างไรบ้างอดีตเป็นอย่างไรดูซิ ในเรื่องอดีตไพ่ขึ้นเป็นนิรันดร์บรรพตนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น The Hermit ในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องความเหงานะ <laughs> ในเรื่องอดีตมีความเหงาหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นแต่ก็เหมือนการหาอะไรทำนั่นแหละหาอะไรทำให้จิตใจดีขึ้นนะครับค่อยๆประคับประคองในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะครับปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับแล้วขึ้นเป็น Judgment นะครับในเรื่องของการยอมรับความเป็นจริงไพ่ขึ้นเป็นตรงตำแหน่งในเรื่องของ ปัญหานะอุปสรรค ปัญหาอุปสรรคเนี่ยไปขึ้นตกในตำแหน่งในปัจจุบันเป็นการยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันเป็นเสมือนความทุกข์ที่มันอยู่ในจิตในใจของตัวคุณเป็นความคาดหวังนะครับเป็นความผิดหวังนะเป็นความรู้สึกผิดกับความรัก ที่มันผ่านๆพ้นๆมาและมันกลัวที่จะเกิดขึ้นนะครับในปัจจุบันและมันเป็นสิ่งที่คุณต้องออกจากกรอบเดิมๆนะออกจากความรู้สึกเดิมๆในเรื่องของความทุกข์ให้ได้นะเป็นการปรับใจตัวเองให้ดีเพื่อที่จะมีความสุขในเรื่องความรักมากยิ่งขึ้นนะครับอนาคตไพ่ขึ้นเป็น พระราบนะครับแล้วขึ้นเป็นราชินีถือดาบนะในเรื่องการปรับใจในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างส่งผลเยอะนะในเรื่องความรักแต่แล้วเนี่ยในสิ่งที่ใครที่ยังกังวลใครรู้สึกทุกข์รู้สึกไม่สบายใจเนี่ยต้องปรับใจนะครับปรับความรู้สึกของตัวคุณให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการที่มันค่อยๆที่จะสร้างพลังใจในสิ่งที่มันเป็นการปรับใจเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีๆในปัจจุบันและส่งผลนะในเรื่องการที่จะมีใครก็ตามความรักดีมันก็จะดียิ่งขึ้นไปอีกได้ด้วยเช่นกันนะครับหากใครอยากจะรู้รายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่นะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็น5ถ้วยนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเริ่มที่จะมีความกังวลใจบางอย่างนะครับดูสังเกตดูมันมีแบบอะไรที่มันเต็มไปหมดนะเรื่องความคิดเรื่องความฟุ้งซ่านนะครับแล้วก็มันเป็นอีโก้ของคุณด้วย <laughs> เป็นอัตตาตัวคุณด้วยว่ามันก็มีความคาดหวังบางอย่างนะครับคู่คุณเนี่ยว่าอยากให้เป็นอย่างนั้นนะอยากให้เป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้นะเราเองก็ต้องลดอัตตาตัวเองลงหน่อยไม่งั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเกิดความร้อนรนความใจร้อนหรือการกระทบกระทั่งกันได้เพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจนะครับไม่มีใครที่จะไปดั่งใจคุณได้ทั้งหมดหรอกนะครับรวมถึงคนที่รักคุณด้วยและคุณรักเขาด้วยนะครับดูซิว่า คู่ของคุณเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระกัสยปะแล้วก็ภรรยาแล้วขึ้นเป็น10ไม้ ตัวเขาเองเนี่ยมันก็มีอัตตาเหมือนกันนะต่างฝ่ายต่างมีอัตตาในแบบของตัวเองนะครับต่างฝ่ายก็อยากให้ เราเป็นแบบนั้นเขาเองก็อยากให้คุณเป็นอย่างนี้มันต่างฝ่ายต่างก็มีความต้องการแต่ความต้องการเนี่ยมันมักไม่ค่อยได้คุยมันมักจะแบบ หยั่งเชิงกัน <laughs> มันหยั่งเชิงว่าอยากที่จะ มาอยากจะรู้อะไรก็มาคุยแล้วกันนะแต่ฉันน่ะจะทำแบบนี้แหละมันเป็นมีความอัตตาในแบบของตัวเองนั้นมันมีโอกาสที่จะชนกันได้ไม่ตรงกันได้นะจะเดาใจกันอย่างเดียวโอ้โฮต่างฝ่ายต่างไม่ใช่แบบ พูดปุ๊บรู้ความคิดปั๊บมันไม่ได้ขนาดนั้นถูกไหมดังนั้นต้องมีการพูดคุยกันดีสุดเลยไม่งั้นน่ะปัญหาเกิดแน่นอนนะครับ หากอยากรู้รายละเอียดที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับเดี๋ยวทำคลิปแยกฝากกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างดีกว่านะครับว่าการงานในห้วงช่วงนี้เป็นอย่างไรนะสำหรับคนที่กำลังหางานนะครับเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูในเรื่องของการเสริมเสน่ห์นะครับดึงดูดในเรื่องการงานที่เข้ามานะครับต้องเสริมเสน่ห์แบบไหนไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ เป็นคนคิดบวกนะไปคือพลังงานที่มีความเติมเต็มนะครับแล้วก็ไม่คิดลบนะไม่คิดที่มันน้อยเนื้อต่ำใจในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่เราต้องประคับประคองจิตใจตัวคุณเองให้ดีขึ้นนะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของความคาดหวังแล้วก็เป็นความหวังความใสสว่างในจิตใจนะใครเป็น The Star ไปคือเป็น ดวงจันทร์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะครับเปี่ยมเปี่ยมไปด้วยจิตใจที่ดีนะครับไม่ว่าจะพบเจออะไรก็ตามก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆนานาไปได้นะครับเรื่องต่างๆที่คุณคิดบวกเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้เกิดเสน่ห์เกิดในเรื่องของพลังงานที่ดึงดูดความสำเร็จให้กับตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ งานที่กำลังเข้ามาในห้องจุดนี้จะมีไหมดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเติมเต็มนะในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความรู้ในเรื่องของความสามารถนะครับโอกาสต่างๆมันมาพร้อมกับความรับผิดชอบนะครับมาในพร้อมกับความรู้ความสามารถที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับเรื่องงานมีโอกาสที่จะสำเร็จเป็นทุนเดิมนะแต่ว่ามันไม่ได้มาง่ายๆไม่ได้มาแบบแค่เดินผ่านๆไปผ่านมาแล้วได้งานเลยนะมันมาจากความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่แล้วแล้วก็มีการพิสูจน์ออกมาให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นให้งานที่คุณจะไปทำเห็นไปการไปสัมภาษณ์ที่ไหนอย่างไรก็ตามก็โชว์ศักยภาพของตัวคุณเนี่ยออกมาได้อย่างเต็มที่จะดีกว่านะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของ เสน่ห์ที่ต้องเสริมนะครับเป็นอย่างไรดูซิในเรื่องของพลังงานจิตใจที่ต้องปล่อยนะพลังงานที่เป็นความอิสระทางจิตทางใจของตัวคุณให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรสิ่งที่มันเป็นความคิดบวกของคุณเนี่ยไปขึ้นการปล่อยอิสรภาพให้ใจตัวคุณเนี่ยมีพื้นที่จิตใจให้ในเรื่องของสิ่งที่มันคิดลบสิ่งที่มันคิดไม่ดีเนี่ยออกไปจากตัวคุณและการที่คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวคุณเนี่ยความก้าวหน้าความสำเร็จนะครับความสมหวัง แรงดึงดูดดีๆเนี่ยก็จะเข้าหาตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในช่วงนี้งานเป็นอย่างไรบ้างนะครับงานไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศนะครับความสำเร็จความสมหวังนะสิ่งที่คุณปรารถนาความก้าวหน้าสิ่งต่างๆและมันอยู่ที่การสร้างในเรื่องของแรงผลักดัน จินตนาการนะครับการวางแผนนะความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณน่ะได้ริเริ่มแล้วก็กระทำนะครับมันมีโอกาสที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตแล้วแหละนะครับแล้วมาจนถึงปัจจุบันให้คุณเนี่ยได้สร้างต่อสานต่อให้มันเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องอยู่ในฐานของการวางแผนให้เรียบร้อยแล้วก็บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องเหมือนคล้ายๆต้องทำอย่างเต็มที่ขมักเขม้นอาจจะหามรุ่งหามค่ำหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยในช่วงนี้แต่ก็ยังมีความคุ้มค่าที่จะให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับเรามาดูเรื่องของการเสริมเสน่ห์ให้ในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันดีและปังมากยิ่งขึ้นทำอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจการมีจิตใจที่ดีบางทีมันมีความคิดลบของตัวเองเยอะนะครับทำให้บางครั้งมันภาวะพะวงเกินไปแล้วก็เวลาคุณอยู่ต่อหน้าลูกน้องนะครับความอยู่ต่อหน้าในการไปดีลธุรกิจอะไรต่างๆมันเกิดสายตาที่มันไม่มั่นใจนะมันเกิดสายตาที่มีความแต่ความลังเลมีแต่ความกลัวกังวลเนี่ยพลังงานดึงดูดมันก็ไม่ค่อยดีด้วยความมั่นใจที่จะมีต่อคนรอบข้างมันก็ลดหายลงไปด้วยและสิ่งนี้มันจะเป็นเสน่ห์ที่คุณต้องสร้างให้มีความมั่นใจตัวเองมากขึ้นแล้วก็ กล้าที่จะคิดกล้าที่ตัดสินใจมากขึ้นเป็นพลัง energy ตัวเองเนี่ยที่มันเป็นคล้ายๆกับดวงดาวนะฮะใครมองเห็นดวงตาคุณก็มีความเปล่งประกายนะมีพลังงานจิตพลังงานชีวิตที่ดีแล้วก็คนก็จะมั่นใจในการลงทุนกับคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าธุรกิจช่วงนี้เป็นอย่างไรนะไปขึ้นในเรื่องของความต้องระวังเรื่องคนนะครับเรื่องการไว้ใจคนนะแต่ว่าเป็นเรื่องความกลัวกังวลของตัวคุณซะส่วนใหญ่มากกว่านะมันเป็นเรื่องความผิดหวังผิดพลาดในอดีตที่มันส่งผลต่อสภาวะจิตใจตัวคุณทำให้คุณเองต้องปรับใจตัวคุณให้มากๆไม่งั้นเนี่ยมันจะทำอะไรมากไม่ได้มากนักมันทำให้คุณเกิดความผิดพลาดได้จากการคิดที่มันไม่กล้านะไม่กล้าที่จะตัดสินใจไม่กล้าจะทำอย่างนั้นไม่กล้าทำอย่างนี้เกิดผลจาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นจากอดีตทั้งนั้นเลยดังนั้นแล้วเนี่ยปัจจุบันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าในฐานของคนรอบข้างของตัวคุณเนี่ยมีคนช่วยเหลือนะครับทั้งคนรอบข้างทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นดังที่คุณคิดเลยนะครับดังนั้นต้องปรับใจตัวคุณให้ดีนะแล้วก็ตั้งสติตัวคุณเนี่ยให้มากนะไม่งั้นเนี่ยจะทำอะไรได้ยากนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเป็นอย่างไรเราดูเสน่ห์ที่จะดึงดูดการเงินให้เกิดความปังมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความคิดนะคิดลบนะครับเป็นเรื่องของการที่ต้องระวังบางครั้งฐานใจตัวคุณดีแต่ความคิดลบเนี่ยมันทำให้หมดเสน่ห์ตัวเองไปนะนั้นต้องเสริมเสน่ห์ด้วยการที่นึกคิดบวกในเรื่องของการดึงดูดการเงินที่มันจะเข้ามาดังนั้นมันจะมีโอกาสที่คุณกลัวกังวลคนจนเกินไปที่จะมาลักขโมยเงินคุณนะมาแย่งผลประโยชน์จากคุณออกไปเนี่ยมันทำให้เวลาจะไว้ใจใครเนี่ยค่อนข้างยากในเรื่องของการเงินมันค่อนข้างจะหวงแหนการเงินเยอะเกินไปนั้นก็ต้องปรับใจตัวเองให้มันมีความเป็นกลางมากยิ่งขึ้นกว่านี้จะดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวจะหมดเสน่ห์ไปนะอ่ะมาดูซิว่าการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับการเงินไปขึ้นเป็นเรื่องของการดีลนะมีเรื่องของการตกลงปรงใจในเรื่องของการเงินมีการจัดสรรแล้วก็มีการจัดการไปคือว่ามันเริ่มที่จะมีความเข้มแข็งและแข่งขันในการจัดการนะครับในเรื่องการเงินให้มันมีความคงเส้นคงวามากขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันเริ่มไม่ต้องหาโอกาสแล้วก็เสริมเพิ่มเติมในเรื่องของงานและเงินให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเป็นอย่างไรดูซิ สุขภาพกายเป็นอย่างไรดูสุขภาพกายไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการอาหารการกินนะ <laughs> ระวังเหมือนกันเรื่องอาหารการกินที่ไม่ถูกปากไม่ถูกท้องคุณนะครับแพ้ถ้าใครเป็นยิ่งเป็นแพ้อาหารทะเลแพ้สิ่งนั้นแพ้สิ่งนี้ก็ต้องระวังอาหารการกินที่มันเผลอเรอในการที่จะไปกินสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปแล้วเกิดการแพ้มีการส่งผลต่อสุขภาพร่างกายนะครับอาการท้องร่วงนะ เกี่ยวกับลำไส้เกี่ยวช่องทางเดินอาหารต่างๆนะครับก็ต้องระวังให้ดีแล้วก็รวมไปถึงการเดินทางไปนู่นไปนี่ก็ต้องรักษาสุขภาพของคุณให้มากๆนะครับมีโอกาสที่จะเจอของหนักนะเจอของหนักนี่หมายถึงว่าไปทำ อะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยได้ดูแลร่างกายสุขภาพนะครับทรมานร่างกายจนเกินไปทำงานหามรุ่งหามค่ำเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลที่ไม่ดีในอนาคตในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยเช่นกันนะต้องดูแลสุขภาพให้ดีอะดูสุขภาพใจสิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ7ถ้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็น The Moon นะไพ่ขึ้นเป็น ราชาถือดาบในเรื่องสุขภาพใจเนี่ยก็มีแต่ความคาดหวังเนาะ <laughs> อนาคตนะในเรื่องของ อดีตนะในเรื่องของปัจจุบันชัดเจนมากนะเราเรียงให้ถูกนะอดีตปัจจุบันอนาคตมันกังวลหมดเลยนะมีแต่ความทุกข์นั้นอยู่กับปัจจุบันให้ดีนะในเรื่องของการกระทำมันจะได้ไม่คิดเยอะคิดมากนะครับในเรื่องของอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องของความกังวลที่มันสิ่งที่มันแบบผ่านมาแล้วอะและอนาคตมันเป็นสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนั้นคุณอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะไม่งั้นเนี่ยไอ้ความกังวลใจหลายๆอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะส่งผลต่อสภาวะร่างกายตัวคุณได้ด้วยให้ป่วยได้ง่ายมากขึ้นจิตใจย่ำแย่อันเนี้ยก็ต้องระวังให้มันอย่าให้มันเกิดดีกว่าดีที่สุดนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องไพ่เตือนไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของปีกุลนะครับการมองโลกในแง่ดีในห้องช่วงนี้เป็นหลักสำคัญเลยนะเพราะว่าการที่คุณมองโลกในแง่ดีมันเป็นการสร้างฐานพลังใจให้เกิดความสมดุลมีแรงบันดาลใจในการกระทำทุกสรรพสิ่งให้ดีแล้วก็ไอ้สิ่งที่เป็นความอึดอัดไอ้สิ่งที่มันเป็นความที่คุณกลัวกังวลนะและมันเกิดความผิดพลาดเนี่ยมันจะได้ลดน้อยถอยลงไปได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการที่เราสร้างฐานนะไพ่ขึ้นเรื่องการสร้างฐานไพ่ขึ้นเศรษฐีนวโกฏนี่คือการสร้างทางเพื่อเสริมโภคทรัพย์นะครับเพื่อเสริมความสำเร็จการให้ทานนะการที่ทำบุญบ่อยๆครั้งในห้องช่วงนี้ก็จะเป็นการหนุนนำให้เกิดความสำเร็จความปังมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นว่า นอกจากการให้ทานแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการถวายอัฐบริขารกับพระบทใหม่นะครับก็เป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนานะให้พระได้มีอัฐบริขารในการไปใช้ชีวิตนะเพื่อเป็นบรรพชิตเพื่อในการบวชนะครับเพื่อจะหนุนนำในการปฏิบัติธรรมและคุณก็จะได้บุญ เพื่อที่จะเกิดความสำเร็จในทุกๆด้านของคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของการทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็ การที่คุณเอง อุทิศบุญนะไม่ว่าจะไปถวายนะพระอัฐบริขารพระบทใหม่หรือไปขัดพระเจ็ดพระที่วัดเนี่ยก็จะเป็นการหนุนนำนะเพื่อการสร้างแสงสว่างสร้างช่องทางที่ดีนะครับแล้วก็เมื่อเราทำบุญได้เต็มแล้วไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามนะจากการนั่งสมาธิจากการสวดมนต์จากการให้ทานจากการรักษาศีลนะครับ ก็ทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับทำบุญให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาเพื่อที่จะหนุนนำให้ชีวิตตัวคุณเนี่ยดียิ่งขึ้นในเรื่องที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number นะครับของชาวราศีพิจิกดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะไพ่ขึ้นเป็นเลข1เลข7นะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข7เลข6นะครับเลข1เลข7แล้วก็เลข6นะเป็นเลข Lucky Number เลขมงคลไพ่ขึ้นพลังงานของพระแม่ธรณีนะครับไม่ว่าทำอะไรก็ตามไม่ว่าใครจะคิดร้ายกับคุณแพ้ภัยไปทั้งหมดเลยนะและทุกสิ่งอย่างอยู่ด้วยมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอยู่ใกล้ตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยความสำเร็จบังเกิดคุณกับตัวคุณแน่นอนนะให้คุณนำเลขเหล่านี้นะครับเลข1เลข7เลข6เนี่ยจดใส่กระดาษเลยนะเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้แคปหน้าจอนี้เอาไว้เลยนะทำวอลเปเปอร์ส่วนตัวเพื่อเสริมดวงในเดือนนี้นะครับ